บ้านดินสมัยก่อนจะเป็นลักษณะของการลองผิดลองถูก โดยที่ไม่มีทฤษฎีรองรับอะไรมากนักนะครับ ความผิดที่ที่เขาลองกันมาในอดีตเนี่ยเราสามารถเว้นไปได้เลย มีข้อพิสูจน์ชัดเจนหมดแล้ว การสร้างบ้านดินก็จะง่ายขึ้นถูกต้องขึ้นตามหลักวิชาการ ชื่อปัดนะครับ บุญกาญจน์วนิชาสทเจ็ดจบปีสี่สอง การเรียนการสอนก็เป็นอย่างที่เราคิดเอาไว้ตั้งแต่ตอนแรกก็คือมันอยู่ตรงกลางระหว่างศิลปะกับวิทยาศาสตร์ มีความเป็น เรียกว่าศิลปินนิดๆวิทยาศาสตร์หน่อยๆอะไรอย่างเงี้ยก็ก็ก็สนุกดีในตอนแรกก็รู้สึกเลยว่าว่าน่าจะใช่ ในตอนเรียนตอนแรกนะครับ มีโอกาสไปต่างประเทศนะครับที่ไปเรียนต่อที่ฝรั่งเศสครับที่ฝรั่งเศสมันจะมีสาขาย่อยๆออกไปเนี่ยในระดับปริญญาโทเนี่ยค่อนข้างเยอะ พี่ก็ได้เรียนปโทอยู่ สี่ใบนะครับที่ฝรั่งเศสนะครับคือโชคดีว่าที่นู่นเนี่ยเขาเรียนปีเดียวจบ อย่างคณะดินที่ที่เราไปเรียนสาขาดินเนี่ยเราก็ไม่เคยรู้ว่ามันมีมันมีอยู่ สามคอร์สแรกพี่จำได้ว่าเป็นการเรียนเรื่อง กำเนิดดินนะครับคือการเกิดของดินแต่ละประเภทเกิดขึ้นมาได้ยังไง สิ่งที่ทำให้เรา สนุกก็คือ เช้าเขาเรียนทฤษฎี บ่ายเขาปฏิบัติ เป็นแบบเนี้ย ทุกทุกครั้งตลอดหนึ่งปีที่เลคเชอร์เลย เช้าเลคเชอร์เย็นปฏิบัติเช้าเลคเชอร์เย็นปฏิบัติ หลังจากนั้นกลับมา จาก ฝรั่งเศสอีกรอบหนึ่งเนี่ยพี่ก็มาตั้งบริษัทเลย ชื่อว่าลาแตเนี่ยนะครับจนมาถึงปัจจุบันนี้นะครับ พี่ตั้งใจเลยว่าจะทำ ดินให้ ให้คนที่เขาอยากได้ จริงๆนะครับ ก็เลยตั้งตั้งบริษัทลาแตขึ้นมาทำ อ่า product ที่เกี่ยวกับดิน ก็เลยเป็นที่มาของบ้านหลังนี้ครับก็คือ อ่า คนไม่กล้าใช้ เราก็ใช้ในบ้านตัวเองก่อนเพราะเรามั่นใจว่ามันดีจริงมันอยู่ได้มัน work ทุกอย่างไปครับก็เลย renovate บ้านหลังนี้ให้เป็นโชว์รูมไปด้วยแล้วก็อยู่จริงไปด้วยนะครับ ตอนนั้นเนี่ยยังมีเรียกว่าวัฒนธรรมการการทำงานที่คณะหรือว่าการนอนที่คณะได้อยู่นะครับก็มีการนอนตั้งแต่ปีหนึ่งยันปีห้าเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ตัวนี้มันเป็นข้อดีแล้วก็ข้อเสียบางอย่างก็คือข้อ ข้อดีก็คือเราได้เห็นการทำงานของสมมติว่าเราเป็นเด็กปีหนึ่งเนี่ย เราเห็นการทำงานของทั้งปีสองปีสามปีสี่ปีห้าหมดเลยเรามองเห็นอนาคตได้ได้เร็วขึ้นว่า เฮ้ยถ้าเราอยู่ปีสามเราจะเป็นแบบนี้นะ เราต้องทำงานแบบนี้ทำปีห้าเราต้องทำแบบนี้อะไรเงี้ยครับสมมติว่าเราไม่เข้าใจในในปีหนึ่ง ก็จะมีพี่ปีสองปีสามเข้ามาดูเข้ามาแวะดู อะไรเงี้ยคอยแนะนำเราแม้กระทั่งที่ปีห้าเขาก็คอยแนะนำเราให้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 ไปทางนู้นทางนี้ทางนั้นอะไรเงี้ยครับข้อเสียก็มีเรื่องความ ไม่เป็นระเบียบของอะไรของคณะก็ก็พอเข้าใจอยู่ พี่เชื่อว่าเราเรามี การเรียนการสอนที่ค่อนข้างเข้มข้นแล้วก็ ทักษะที่เราได้บ้างไม่ได้บ้างได้มากได้น้อยอะไรที่ติดตัวเราไปเนี่ยในวันหนึ่งเราจะได้หยิบเอามาใช้โดยไม่รู้ตัวนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการปรับอะไรพวกนี้ประยุกต์พวกนี้ มันเป็นพื้นฐานที่เราได้มาจากการเรียน ต่างๆอยู่แล้วโดยที่เราไม่รู้ตัวมันอยู่ในตัวเรานี่แหละเพียงแค่รอวันที่จะหยิบเอาออกมาใช้แค่นั้นเองครับ การดำเนินชีวิตของพี่จนมาถึงทุกวันนี้เนี่ยมันมีโอกาสเข้ามาเรื่อยๆที่เรา ไม่รู้ว่ามันใช่หรือมันไม่ใช่ คือโอกาสที่มันเข้ามาเนี่ย เราพยายามลองมันทดลองมันมันจะใช่หรือไม่ใช่ก็แล้วแต่พี่เชื่อว่าทุกสิ่งที่เข้ามามีประโยชน์ทั้งหมดนะครับมันจะเป็นการเพิ่มพูนทักษะของเราบางส่วนสุดท้ายพี่เชื่อว่าทุกคนจะมีวิถีทางของตัวเอง ที่จะค้นพบได้ด้วยตัวเองบางทีก็ไม่ได้ตั้งใจทำทุกอย่างที่อยู่ตรงหน้าให้ดีที่สุดแล้วก็ บางครั้งมันใช่ของมันเองครับ